กราบสวัสดีพี่น้องปองป่ายสู้ผู้สู้คนนะคะ วันนี้พบกับอิปิพาเพลิน วันนี้เราอยู่กันที่ <coughs> สวน ลิ้นจี่หรือลำไยวะ <laughs> วันนี้เราอยู่บ้านสวนนะคะ บ้านสวนของพี่ออฟนะคะ เรามาทำคลิปตกกุ้งกันนะคะ แต่วันนี้อิปิก็เลย เดินขอเดิน ซนสักหน่อยก็เลยมาเปิดคลิปที่สวน ลำไยนะคะ ตรงข้างๆบ้านเขานี่แหละนะคะ นี่ มีบักหมี่พร้อมพี่น้องนะคะ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะคะ สวัสดี สำหรับ สายชิลนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่แถวอัมพวานะคะอยู่แถวแถวอัมพวา ตลาดอัมพวา ก็คือคลองเดียวกันนั่นแหละพี่น้อง วันนี้เราอยู่ในสวนมะพร้าวนะคะสวนมะพร้าวแล้วก็สวนลำไย ฝั่งนี้จะเป็น สวนบักพร้าวพี่น้อง แล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นลำไยกับลิ้นจี่นะคะ แต่ว่า ตรงนี้มันยังไม่ออกผลนะ ตรงนี้มันยังไม่ได้ออกลูกแค่นะคะ เพราะว่ามันเพิ่งจะ เป็นดอกนะคะแต่เดี๋ยวตู่จะพาไปดู อีกสวนหนึ่งที่มันอันนั้นอ่ะมันออกดอกแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกัน เพราะว่าไอ้สวนนั้นนะมันอยู่สวนใน แต่เนี่ยมันอยู่สวนนอกเรามาตกกุ้งก่อนนะคะเราก็เลยแวะมาดูกันนะคะ ก็เดี๋ยวตู่จะพาเดินดูเรื่อยๆว่า ในสวนข้าเจ้านี่มันมีอย่างที่สิเอากลับบ้านได้ห้องนะคะ เมื่อกี้เหลือบเห็นบักมี่ แต่ว่า ข้าเจ้ากะย่างไปย่างมาอยู่เด้อ <laughs> บักมี่หน่วยใหญ่ดีพี่น้อง การเกษตรแถวนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดคือจังบ้านนอกเนี่ยนะแต่ว่า เขาบ่ได้เฮ็ดแบบอันนี้ไหมเขาบ่ได้เฮ็ดแบบอยู่นาคือเขาเด้ หมู่เจ้าเบิ่งเบิ่ง เบิ่งบักมี่พุ่นน่ะเบิ่งไหม นี่ต้นบักมี่เด้นี่เบิ่งต้นมันไหมเห็นบ่นี่ ปื๊ดพุ่นน่ะ หมู่เจ้าว่าข่อยได้อีหยังมาเอา ข่อยไปย่างเกือบเบิดสวน ไปได้เดี๋ยวนี้มาอุ้ย ไปหาบักพริกเกียกินกันเด้อบาด เป็นแต่ส้มมาค่ะพี่น้อง <coughs> ไอ้ที่ดังแอนแอนนี่บ่ต้องตกใจเด้อเขาเจ้า กำลังทดสอบเรือกัน ไปกินบักตะลิงปิงกันนะจ๊ะ โอ้สมปาก ไปพี่น้อง ไป เดี๋ยวเขาสิเข้าไปสวนไหนแล้วเขาเจ้าตกกุ้งกันอยู่แต่ว่า ย่านไปทายบ่ทัน ไปหากินบักตะลิงปิงทายนะ
จ้ะโลเท่าไหร่
ว้าว
หอยคู่โล35ครับ
ฮะ โลละ35
แมนมึงดูตัวเด้
โอ้ยเยอะแค่
เอฟ พี่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดไหม
มีน้ำจิ้มด้วยเหรอ ว้าว
35หอยแครงเท่าไหร่พี่
หอยแครงโล160ครับ
โอ้ยแครงแพงหน่อยเนาะ
หอยแครง
เป็นหอยแมงภู่ก็พอมึง
เอาหอยแมงภู่3 โล พอว่า3 โล
โอ้ยฮ่า
หอยแมงภู่อัพวา ตัวโคตรใหญ่เลย
แต่มันลงถึงนะ
พี่อันนี้ไปหาเองปะ
อ๋อครับไม่คือครับ
อ๋อหนูนึกว่าพี่ไปหว่านแหแถวนี้
โคนครับ
ดูตัวตู้ หายเต็มฝ่ามือเลย เอา
แต่พ่อว่ายน้ำเป็นเปล่า
วันนี้เราเกิดเหตุนะคะ ตอนนี้เบ็ดที่เราตกกุ้ง ปลาหรืออะไรมันลาก
เอ้าใครมาเตะ
คือ เจอป่ะพี่ต้น
เจ๋เปล่าน่ะ
ต้องรอนะ ต้องรอน้ำแห้งอ่ะ ลึกว่ะ
ลึกเหรอ ชิบหายแล้ว ปลาฉลามหรือเปล่าเดี๋ยวลากไปเนี่ย
ไม่ได้หรอกค่ะตัว ลึกลึกไม่ถึงหรอกลูก
จบกัน คงไม่ต้องดู
รอน้ำแห้ง
ไม่เจอแล้วเหรอ
ไม่เจอ
น้ำไม่
ลึก
ลงไม่ถึงหรอกต้น
ถึง
แต่มันไม่เห็นไง มันไม่เห็นเบ็ดอะ ตอนนี้เราเกิดเหตุการณ์ปลารากเบ็ดเราไปนะคะ เรากำลังตามช่างน้อยไปปักเบ็ดนะคะ ตอนนี้ เนื่องจากตกในแม่น้ำแล้วเขาประมาณ โอ้ย นี่แม้มูเจ้า ที่ตัวบอกว่ามันเป็นของที่มีป่าพร้อม นี่ เมื่อกี้ได้ปลาช่อน ไปแล้วนะจ๊ะ เราก็เลยซิมาปัก โอ้ พ่อครัวเรา สร้างหน่อยปักแถวนี้ตีที่ว่ามันกินรอบก่อนเมื่อกี้นี่
นี่แหละ
เอาน้ำแห้งๆสิมันมีป่าอยู่เตะ อู้
มันก็มาหาอยู่นี่
คือจังปลาคอนบ้านเขาเนี่ยเนาะ สูบน้ำออกยังมีแต่ปลาอยู่ยะอยู่ยะอยู่ แน่นอนนี่เดี๋ยววะ อันตัวน้อยๆแน่ๆนี่กุ้งฝอยบ่ดิ
เดี๋ยวจะได้ได้
เออ เห็นป่ะ
วันนี้วัน
คันเดียว
ปลาคอปลาคอ
ออก
ไม่ใช่ว่าพูดเบา
ไอ้กลางเบา
ไม่กลางแล้วเนี่ยช่อนไอช่อนไอช่อน
โอ้ใช่กลางหรือเปล่า
คว้างใดนี่มองใดมองที่เขาได้เข้ามาน่ะติ
เนี่ยลองสวนเนี่ย
ในสวนเนี่ยน้อยเดินก่อนมานี่ก็เดินใส่เหยื่อแล้วก็
บอด
อย่านะ
มีมาคันเดียวเบ็ดเขาเนี่ย
อะไรมาปิดฝาไปวะเนี่ย
โอ้แน่น้อย
ให้มันโดดออก
หมวกนะ ไม่ยาก
ใส่ไปเถอะแหมโดนก็จับทาง
หมวก
เอออันนั้นก็ได้อันนั้นก็ได้นั่นข้างหลังน่ะ
ไปก่อนเนาะ
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวมันไม่มีอากาศหายใจ
เดี๋ยวไปปักต่อ
ไอ้นั่นก่อนดิ
อันนี้ของยายเหรอ
ไม่ใช่ของยายบ้านนี้เหรอ
อ๋อ
ก่อนก็เป็นของยายตรงนี้
ตัวมันใหญ่หรือเปล่าเราก็นึกว่ามันจะดุ
อันนี้พันธุ์อะไรนะยาย
อันนี้เขาเรียกค่อม
พันธุ์ค่อม
ไอ้ตุ่มๆเราเขาเรียกพันธุ์จีน เก่าแก่อันนี้ มันเพิ่งจะเกิดมาเมื่อ 40 กว่าปีที่แล้วไอ้นู่นมันหลายปีแล้วตั้งแต่สมัยคุณป้าคุณย่าคุณตาคุณยาย
อืม
แล้วมีพันธุ์ไทยพันธุ์ไทยเขาโค่นไปแล้ว
อืม สังเกตได้ง่ายเลยถ้ามันเป็นสีแดงคือพันธุ์จีนตรงนู้น แล้วอันไหนอร่อยกว่ากันอะยาย
ก็นิยมกินพันธุ์นี้ ตอนนี้
พันธุ์เนี้ยนะ เนี่ยพันธุ์ค่อมใช่ปะ
ตู้ใส่กางเขนมาใหม่ละ
เราขายโลเท่าไหร่ยาย เราขายโลเท่าไหร่
ตอนนี้เขาขายอยู่ที่ จากต้นอ่ะวันนี้เขาหักกัน150
โลละ150
เนี่ยนะจากต้นแต่คนกินนะ250
จากเราเนี่ยนะ
คุณพระ
คุณพระ
ไปขาย วันนี้เขาขายที่เนี่ยวัดอินทร์เขาเปิดงานวันนี้ไงผู้ว่ามาไอ้รองผู้ว่ามา
เหรอ อ๋อ
250ค่ะ
โลละ250
แต่ต่อไปถ้าส่งถ้าช่วงสงกรานต์นี้ก็จะลงแล้ว
ก็จะเยอะ
อืม
เหลือประมาณสัก100จากนี้นะ
อืม
ของกินก็คงประมาณ180 170อะไรมันก็จะลงเรื่อยๆแบบว่าใหม่ๆช่วงนี้นะมันก็ไม่อร่อยจะไปกินมัน
อืม
แต่ว่าเขาจะซื้อไปไหว้เชียงเม้งอะไรกันบ้างนะเขาจะเอาสีเขาจะไม่เอารสไงไม่เอารสชาติ
อืม เอาแค่สวยอย่างเดียว
ถ้าจะกิน ถ้าจะกินให้อร่อยก็นี่ช่วงสงกรานต์ ที่บ้าน น่าจะเอาลงได้แล้ว
โลละ250แม่เจ้า250นะคะนี่มูลค่าสูงมาก
เนี่ยช่วงเนี้ยช่วงนี้นะ
หน้าวัดตอนนี้ขาย 250รอตุ๊
จ้ะใช่เพราะว่าวันนี้ป้าก็ไป
กำลังดกเลย
200ก็มีสองราคา200 250แต่ช่วงนี้ถ้ายังใครจะทานอย่าเพิ่งทานช่วง เนี่ยช่วงอาทิตย์หน้าถึงสงกรานต์นะจะราคาจะลดลงมาหน่อย
ต้องกินหลังสงกรานต์
จ้ะ
แล้วถ้ากินตอนนี้อร่อยไหม
ไม่อร่อยฮะตอนนี้ยังเปรี้ยวอยู่ถ้าจะกินอร่อยก็ประมาณอาทิตย์หน้าเนี่ยที่10
อ๋อมันยังเปรี้ยวอยู่
11ถึงสงกรานต์เนี่ยช่วงสงกรานต์เนี่ยกำลังอร่อย แต่ว่า
มันออกเฉพาะเดือนนี้เหรอยาย
ค่ะ เพราะเดือนนี้แหละ
เมษา หน้าร้อนเนาะ
ค่ะ
ลิ้นจี่เทศกาลลิ้นจี่
ปกตินะ ปีที่แล้วว่าป่านนี้นะกำลังหักกำลังอร่อยเลยแหละทีนี้ปีนี้นะมันหนาวช้า มันเลยออกล่าแล้วก็แก่ช้า
อ๋อ อ๋อ
แล้วสงสัยปีนี้น่าจะมีถึงพฤษภาเพราะว่าชุดหลังมันเพิ่งจะเล็กๆยังไม่แดงก็มี
อ๋อตอนตูเดินเข้ามาหน้าสวนเห็นอยู่
ค่ะนั่นแหละ
อืม
แต่ชุดเนี้ยเนี่ยเตรียมก็เนี่ยประมาณอาทิตย์หน้าเนี่ยก็หักได้
อันนี้อาทิตย์หน้ารอผลผลิตอาทิตย์หน้านะจ๊ะ
ประมาณถึง11เนี่ย ก็คงจะหัก
เราอยู่ที่ สวนลิ้นจี่ละ เรามาเดินสวนกับคุณยายนะคะ คุณยายพาทัวร์สวน นี่ จะพากลับไปดูอันนี้ นี่ อันนี้พันธุ์จีนนะคะลูกกำลัง ยังกินไม่ได้ กินได้ต้องอาทิตย์หน้านะคะ โอ้ย สะพาน สุดๆไปเลยจ้า
มีส้มด้วยแต่ว่าไม่แก่
อ๋ออันนี้ส้มเหรอคะยาย
เนี่ยส้มโอเนี่ยพันธุ์เขาใหญ่
ส้มโอพันธุ์เขาใหญ่ ลูกมันใหญ่มากเลย
เนี่ยลูกเนี้ยสวย ลูกเนี้ยสวยนี่ลูก
อ๋อ ตอนแรกหนูนึกว่ามะนาวที่ไหนได้มันไม่ใช่มะนาวมันคือส้ม
ส้ม ส้ม
แล้วอันนี้คือส้มโอใช่ปะยาย
ใช่
หนูนึกว่าส้มเขียวหวาน
ส้มโอเนี่ยใหญ่
หรอ อันนี้พันธุ์อะไรคะยายทองดีที่เรา
เขียวอันนี้พันธุ์เขาใหญ่
อ๋อขาวใหญ่
เรียกเขาส้มโอเขาใหญ่
ส้มโอขาวใหญ่ อันนี้อีกกี่เดือนได้เก็บเกี่ยวคะยาย
อ๋อชุดนี้ก็ประมาณ เพราะว่านับตั้งแต่ออกดอกก็ประมาณ8 เดือนนะถึงจะแก่
8 เดือน
ชุดนี้ก็น่าจะไปเป็นเดือนกรกฎา
กรกฎาเราต้องมาอีกแล้วถ้างั้น อันนี้ส้มโอนะคะ ส้มโอ
เนี่ยชุดนี้ใกล้แล้วเนี่ย
อันนี้ลูกใหญ่มากเลยยาย
ตา มันแบบห่างๆอย่างเงี้ย
ยอด
แต่นี่มันยังไม่จัด
พันขาวใหญ่พันขาวใหญ่ ของดีอัมพวา อ๋อ อันนั้นก็เหมือนกันอันนี้คือโซนนี้คือโซนขาวใหญ่หมดเลยใช่ปะขาวใหญ่ อ๋อนี่ที่ห่อไว้
ไป
อันนี้ห่อไว้เฉยๆแต่ว่ายังไม่ได้เก็บ
ยังไม่จัดยังไม่แก่
อ๋อ
ยังใช้ไม่ได้
ก็คือต้องรอเวลาอยู่ดี
ห่อไว้เพื่อว่าไม่ให้กระรอกมันเห็นกระรอกมันชอบเจาะ
อ๋อเหมือนพวกนกพวกอะไรมาเจาะนะ
กระรอกเจาะแล้วมัน จะกินทานไม่ได้
อืม
นี่ก็ใกล้แก่ เราพอ ต้องให้สีนั่นเท่านี้หน่อย ห่อไว้เพื่อไม่ให้กระรอกเจาะกระรอกมันชุมมากเลย
อืม อืม
นี่คือลิ้นจี่ที่เขากิน
โอ้มีชะอมด้วยสวยมากเลย
นี่จะอม จะอมแตกเยอะ นี่ยังไม่แก่
ยายตู่สงสัยอะเรามีคลองน้ำไว้ทำไมอะ ทุกที่เลย
ก็ ไว้รดน้ำนี่แหละค่ะไว้รดน้ำต้นไม้ค่ะ
อ๋อ
แล้วมันมี
แต่เรามีสปริงเกอร์นี่
ก็มันมีตั้งมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายเขาก็ทำอย่างนี้
อ๋อ ปู่ย่าตายายก็ทำมาแบบนี้
ค่ะ
อ๋อ
เขาก็ทำคลองมางี้มา
ตู่ก็สงสัยไงว่าทำไมพอมีไอ้นั่นแล้วทำไมต้องมีสปริงเกอร์มารดน้ำ
สปริงเกอร์นี่คือเพิ่งจะมาทำกันมาชุดหลานเนี่ย เพราะว่าสมัยก่อนปู่ย่าตายายไม่มีไงก็ต้องเอาน้ำในคลองอ่ะ
อ๋อ อื
ใช้แบบโพงเขาเรียกโพงแบบนั้นอ่ะมีด้ามรถ
ม โพง อ๋อ
โพงจ้ะ สมัยก่อนมันไม่มีสปริงเกอร์มีเขาเพิ่งจะมาคิดทำกันช่วงลูกช่วงหลานช่วงลูกหลานเนี่ยทำแบบ พอรุ่นป้างี้ก็จะรถไม่ค่อยจะไหวแล้วไง
ใช่ก็เปิดสปริงเกอร์
แต่สมัยก่อนเขาแข็งแรงกัน
อืม
แต่นี่ป้าก็ยังรถเองอยู่นะ
อ๋อจริงเหรอ
ท่อนนู้นของป้าทำอยู่ป้าใช้โพงรถเอา
อ๋อ
ก็ยังไม่ได้ทำตรงนี้แบบของเขา
อ่าโอเค
เพราะว่าจะทำอยู่เหมือนกัน
หายสงสัยแล้วถ้างั้น
อันนี้ ค่ะ
มันชื่ออะไรนะยาย
ชื่อมังคุด
มังคุดชิลเหลือเกิน
เร็วอยู่นี่เรียกใหญ่เลยออก
อันนี้ อันนี้ตอนไว้
ตอนไว้ค่ะ
อ๋อตอนไว้
จำไว้เวลานั้นเขาไปลง ทุบหลุมแล้วก็
อันนี้เราตอนปลูกเองหรือว่ายายเอาไปขายอีกรอบ
น้องเขาไปปลูกเอง
อืม
น้องเขาเนี่ยน้องบ้านนี้
โอเค อันนี้เตาถ่าน
เตาเผาถ่าน
เหมือนมีครบวงจรเนาะยาย น่ารักอะ สับปะรดด้วยกินได้ฤดูไหนยาย
ก็นี่แหละค่ะฤดูนี้
ฤดูร้อนเท่านั้นจะเป็นแค่ฤดูร้อนส่วนฤดูอื่นมันจะเป็นแค่เมษา
ถ้า ต้องหนาวเท่านั้นนะถ้าหนาวถึงจะออก ออกนั่นหนาวจริงเขาก็ไม่ออกให้
เมษาพฤษภาช่วงนี้ปะที่เรากิน อ๋อ
แต่ปกตินะเดือนนี้นะกำลังจะหักกำลังหักแบบอร่อยแล้วแหละแต่ทีนี้ปีนี้หนาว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 ล่าไป
อืม
ก็เลยออกล่าไป ตอนนี้ก็เลยจะช่วงสงกรานต์นะถึงจะได้กินแกอร่อย
ก็เลยได้กินยิงยาว
อยากกินยาวไปยันพฤษภา
เมษาพฤษภาเลย
นี่ชุดเนี้ย ยังเล็กๆเนี่ย
อืม
น่าจะเดือนพฤษภา
อ๋อหนูเพิ่งเห็น
เนี่ยดกนะเนี่ย
อ๋อ
ยังเขียวอยู่เนี่ยเห็นไหม
อ๋อเขียวปีเลยอ่ะ
เออเนี่ยลูกยังเล็กอยู่เนี่ย
อืม อืม
น่าจะปลายเดือนเมษาต้นเดือนพฤษภาน่าจะถึงจะได้
เดี๋ยวหลังสงกรานต์หนูมาใหม่
เออ
น่าจะได้แบบเก็บจากสวนเลยน่าจะสดแบบ
เออ
อลังการมาก
นั่นแหละ
นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะยายเดี๋ยวหลังสงกรานต์ตุ่มมาเยี่ยมใหม่ นะคะ ป้าพี่อ๊อฟ
มาช่วงนี้ยังกินไม่ได้มันเปรี้ยว มันต้องนี่แหละ ช่วงสงกรานต์หลังของช่วงสงกรานต์นะมา
ต้องหลังสงกรานต์เรามาอีก ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ฝากกดไลค์กด แชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้เรามาปิดคลิปกันที่ไร่ ลิ้นจี่ที่อัมพวาเหมือนเดิมนะคะ อาจจะอยู่ในป่าในดงเนาะ พี่น้องป้องป่ายสุผู้สุคนนะคะ ก็ติดตามอิปิพาเพลินได้ทั้งสองช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะคะ มูเจ้าเบิง ลิ้นจี่นะคะเดี๋ยวหลังสงกรานต์เราพามาเด็ดกันที่สวนเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าอิปิจะพาไปที่ไหน นะจ๊ะส่วนวันนี้ก็น่าจะค่ำอะตลาดน้ำน่าจะไม่ได้ไปทำคลิปนะคะก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเนาะเพราะว่า เราตกกุ้งเราใช้เวลานานมากเลย <laughs> นะคะไว้คลิปหน้าไว้โอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย